โอเคพบกับผมเช่นเคยนะครับ เดี๋ยวนี้เรามีเมนูนะครับ ถลกหนังหมานะครับ อาหารหลักเป็นลูกหมานะครับก่อนอื่นเราต้มน้ำให้เดือดๆกันนะครับ นะฮะ โอ้ยเดือดแล้วครับ นะ เดี๋ยวเราจะไปลวกนะ นี่นะฮะ เดือดจะฟูเลยนะครับ นี่ส่วนในตัวที่เราจะนี่ครับ นี่ ตัวนี้เลย นี่ครับ เดี๋ยวเราจะถลกหนังออกนะครับ นะฮะ ก็บอกต้องถลกตอนมันเป็นอย่าไปทุบไม่ทุบให้มันตายนะครับ นะถึงจะอร่อย นะครับ น้ำร้อนๆนะเทใส่กระแป๋งไว้ก่อนนะครับ ร้อนๆนะบอลขึ้นมาเลยนะครับ นี่ครับจากนั้นไอ้ตัวนี้ครับ เนี่ย เด็ดๆๆเนี่ย ครับจับมันใส่ไปเลยร้อนๆนะ จับไป จับไปโอ้ยร้อน นะครับเป็นไงครับเดี๋ยวไปครับ ไม่ตาย ร้อนจ้ะ ร้อนร้อนร้อน มันไม่ไม่ตายอืม ตายอีก อืม ถลกหนัง ดูหนังก่อน อืมอืม อืม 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 อืมจะไปไหนดูหนังกัน อืมอืม อืม ลงไป ขั้นตอนนะครับ ต้องถลกหนังก่อน นะครับ ถลกหนังก่อน นะครับ มันตายยากครับโดนน้ำร้อนยังไม่ตายเลยรู้เนี่ย ตายยากเลย ไอ้นี่นี่ตายยากเลย ไปหานี่ สำรวจนี้ ไม่ค่อยมีหมัดเท่าไหร่นะ ไม่ค่อยมีเห็บเท่าไหร่ มีติดปะปลายตัวไปตัวไม่ต้องมาอึดอะไรอะไรขู่เก่งจริงเลยเนี่ยตรงนี้ขู่จริงเลยเนี่ย อืม อ่า เหลืออยู่ตัวเดียวเนี่ยอ้วนปักเลยเนี่ย แม่มันฆ่าแล้วตายหมดเลยด้วย ฆ่าไปฆ่ามา อ้าว ถลกหนังไม่ออก ทนน้ำร้อนรุ่นนี้ใช้ได้ดีเอาเลี้ยงได้ขู่เก่งอึดเดียวเลยเนี่ยร้อง เนี่ยเสียงที่ขู่ อ่ะ โอเคเดี๋ยวผ้าเช็ดตัวเช็ดหน่อย มา โชว์ตัวโชว์หน้า ขู่เก่งจริงเลย มา ตัว อึดอัดอึดอัดอึดอัดเนี่ย อึดอัดนี่เลย เสร็จแล้ว เดี๋ยวเรากล่อง ปูผ้าให้ ปูผ้าให้เนี่ย กล่อง ไปเสร็จแล้วลงรัง อืม เสร็จแล้ว หันหน้ามา เฮ้ย มาหน้าเลย ชื่ออะไรดี ชื่อโทนดีไหม อืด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 นั่นเนี่ย สบายตัวสิ อืม โอเค แค่นี้ครับ